สวัสดีครับ ผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีพระเครื่องมาอัปเดตให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ วันนี้ได้มาใหม่ครับองค์นี้เป็นเหรียญหล่อนะครับ เจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์มาลานะครับ เป็นซุ้มกอนะครับ หรือบางคนเรียกว่าเจ้าสัวน้อยครับ จะพิมพ์เหมือนคล้ายๆเจ้าสัวครับ เป็นซุ้มกระจังนะครับ แต่พิมพ์แบบโค้งจะเหมือนซุ้มกอ จะสร้างประมาณปี 2454 ครับ เป็นเนื้อแดงครับ บางคนก็เรียกว่าเนื้อสำริดออกแดงนะครับ นี่ครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ องค์นี้ก็สภาพถือว่าพอสวยครับ ครับ หน้าตาความลึกความคมชัดนะครับ มีผ่านการใช้งานมานิดหน่อยครับ เนื้อวันนะออกแดงครับ เห็นไหมครับ ผ่านใช้มาบ้างครับ เป็นปีลึกนะครับ ปีนี้ 2564 ครับ ก็ 100 ประมาณ 110 ปีแล้วครับ เห็นไหมครับ จะซูมไปดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นรอยตะไบนะครับ ตั้งแต่เดิมครับ มีการตัดแต่งบ้างครับ ไม่ได้รอยขีดข่วนอะไรนะครับ ครับ ดูเนื้อวันนะครับ เห็นไหมครับ มีจุดแดงๆ จุดอะไรมั่งครับ เขาเรียกว่าสาแดงนะครับ เห็นไหมครับ ซูมไปดูข้างนะครับ นี่ครับ การเป็นการหล่อเนี่ยมีการแต่งตะไบข้างครับ เห็นไหมครับ การแต่งข้างนะครับ พระไม่ได้เป็นรอยอะไรนะครับ ครับ ดูตรงนี้ครับ นี่ครับ เป็นจุดดูตรงนี้ เป็นการหล่อครับ การหล่อหน้าเดียวจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบ ครับ ให้ดูอีกข้างหนึ่งครับ นี่ครับ การแต่งตะไบข้างมา ผ่านการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยครับ โดยรวมก็ยังสวยอยู่ครับ ความลึกความคมชัดยังโอเคอยู่ครับ นี่ครับ ดูด้านข้าง ต้องดูประกอบกันหลายๆอย่าง เหรียญหล่อโบราณนะครับ 110 ปีมาแล้วครับ เจ้าคุณโพครับ วัดชัยพฤกษ์มาลาครับ เหรียญเก่าครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมน่าใช้มากครับ มวลสารสุดยอดเนื้อแดงครับ สำริดแดง คนก็เรียกว่าเนื้อแดงครับ ครับ ดูด้านบนนี้ก็มี นี่ครับ การแต่งด้านบนนี้ แต่งตะไบด้านบน นี่ครับ สนใจติดต่อโทรได้เลยนะครับ 0996328915 นะครับ หรือติดต่อทาง LINE ID นะครับ นคร RC NAKORN RC ครับ ถ้าใครมีพระต้องการขายนะครับ เป็นรุ่นนี้หรือรุ่นพระยอดนิยมทั่วไปนะครับ ส่งภาพมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ทางช่อง YouTube ครับ นครราชบุรีครับ จะทำคลิปวิดีโอพระเครื่องมาอัปเดตให้เพื่อนได้ชมกันเป็นประจำครับ และฝากกดติดตามเพจนครราชบุรีพระเครื่องครับ ผมจะลงภาพนิ่งภาพสตูดิโอพระยอดนิยมนะครับ มาลงทางเพจนะครับ ทาง Facebook นครราชบุรีครับ พระเครื่องครับ นี่ครับซูมไปดูด้านข้างอีกที นี่ครับ นี่ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ